เราจะมาดูวิธีแกะหน่อ วันนี้เราจะทำแกงหน่อกัน อันนี้หน่ออย่างอะ
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวาน
หน่อกิมจู
ความจริงเขาต้องค่อยๆแกะเปลือกป่ะแม่ นี่แม่ใช้วิธีรัดใช่ไหม สายห้าว
นี่มันง่ายดี
มีกี่หัวเนี่ย หัวเดียวเหรอ
หัวเดียว
อันก็ได้น้อยเดียวนี่
ไปกินหมดมันก่อนเนี่ย
นี่ ค่อยๆแกะไป แข็งเนาะ
นะ อ่อนๆ ดู
นี่คืออ่อน
เขาตั้งมาใหม่ๆเลย
ถ้ามันแก่มันจะเป็นจะได
แข็ง
ก็คือหั่นแล้วมันจะแข็งๆเลยอ่ะ อ๋อ
ดูมันอ่อน
ก็คือถ้ามันแก่ ถ้าเราหั่นๆๆๆเนี่ยมันจะแข็งไปเลย
เป็นเส้น เป็นเส้นเลย หั่นเลย ถ้ามันแก่
ก้าอยู่ไหน อยู่ในอ่างเหรอ
ก็เล่นน้ำ
วิธีหั่นหน่อ
ก้ามา
ปอกเหมือนมะม่วงเลยเนาะ อ๋อ เขาทำแบบนี้เหรอ อันนี้ใหญ่ไปไหม
ใหญ่
ค่อยๆหั่น ซอยไป อันนี้หวานเนาะ นี่ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ หั่นเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ดึงเลยเหรอ
ดึง ดึง
มาดึง ต้องหั่น พอมันเริ่มใช้มีดสองคมไม่ได้แล้วก็ค่อยๆหั่นบางๆ
มันเหลืออันน้อยแล้วมันใจ๊มีดสองคมบ่ได้ เราก็ต้องมาหั่นเอาเองอีก
เฮ้ยเสียวมือ
เป็นยัง
อ้าว
ยังอ้าว
ก็ ต้องยอดแม่หั่นเลยเหรอไม่ต้องซอยเหรอ
นี่จ้ะ
อ๋อถ้าเป็นตรงยอดมันหั่นอย่างนั้นไม่ได้เนาะ เพราะมันเริ่มละเอียดละ นี่ อ่อนมากอ่อนจริงๆด้วยดูดิหลุดออกมากรับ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 อย่างนี้เลยอ่ะ นี่ก็ เป็นวิธีการ ปอกหน่อไม้เพื่อทำแกง เพราะว่าบางคนจะเอามาแกงก็ไม่รู้ว่าทำยังไง วันนี้เราจะทำแกงหน่อพอดีก็เลย ให้แม่สาธิตให้ดูด้วย เผื่อว่าใครไม่รู้ เพราะว่าเราไปกินอ่ะมันเป็นแบบเป็นชิ้นอย่างนี้มาแล้วไง โอ้ได้เยอะจริงๆด้วยตอนแรกนึกว่าหัวเดียวจะไม่พอนะเนี่ยอย่างนี้ซื้อแค่หนึ่งหัวเนี่ยแกงได้นู่นอ่ะ
หางเดียว
หางเดียวอ๋อเขาเรียกเป็นหาง
เป็นหาง
หนึ่งหางเนี่ย แกงได้ก็ประมาณสัก2ถ้วยนู่นนะแม่เนาะ
หอยตายแล้ว ใช่ไหม
นี่จะเสร็จละ ดูสิว่าได้เยอะมาก อันนี้แม่ซื้อมากี่บาทอะ หาง
35 บาท
หางนึงอะนะ โอ้แม้แต่หน่อก็ขึ้นราคาเนาะเมื่อก่อนซื้อ10 บาท2 บาทก็
เมียเอา
มามีแล้วกันราคานี้มานานแล้วเหรออ๋อ
ลองกินก่อนมันอาจจะกิน
ไม่ค่อยได้ไปตลาด
อธิบาย
มันเป็นหน่อนี่มันเป็นหน่อไม้หวาน มันลำกว่าหน่อก่อน แต่หมู่บ้านเรามันเป็นหน่อไม้หวกไม้ซางอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นแบบอร่อย
มันจะออกขม
อ๋อแต่อันนี้คือหวานเป็นเหมือนหน่อพันธุ์ใหม่แบบเหมือนหน่อพันธุ์โบราณ เหรอ
นี่เป็นหน่อพันธุ์ใหม่นะกิมจูน่ะ
อ๋อเหรอ
มันมาจากประเทศจีนน่ะนะ
กะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปทำกับข้าวได้เลยนี่ก็เป็น
แม่จะไปดังไฟก่อน
ความรู้ให้ใครหลายๆคนที่ทำไม่เป็น นะเพราะว่าความจริงเราก็ทำไม่เป็นเหมือนกันเพิ่งจะเห็นแม่ทำ ปกติเนี่ยกินอย่างเดียวจ้า นี่ เรียบร้อยอันนี้ก็เผื่อใครลองทำนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
ลงมาอย่าง